ชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์ นั่งนายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์คนใหม่ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซอยพหลโยธิน เจ็ด เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร นางสาว พรลพัชร นรารัตน์วันชัย นายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแถลงผลงานที่ผ่านมาให้ที่ประชุมทราบ จากนั้นเลือกตั้งนายกสมาคมและคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่ แทนชุดเก่าที่ครบวาระ สอง ปี ตามกฎข้อบังคับของสมาคม เพื่อกำหนดนโยบายการดำเนินงานของสมาคม ให้มีความสอดคล้องกับภาวะปัจจุบันอย่างต่อเนื่องค่ะ จากนั้นได้มีการเลือกตั้งนายกสมาคมและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ แทนชุดเก่าที่ครบวาระตามกฎข้อบังคับของสมาคม โดยที่ประชุมมีการเสนอชื่อผู้ที่จะมาเป็นนายกสมาคม สอง คน คือ หนึ่ง นางสาวชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์ กรรมการและฝ่ายเลขาธิการสมาคม สอง ดอกเตอร์ภูวิทย์ ปัญญาสิทธิ์ อุปนายกและฝ่ายโทรทัศน์และสื่อดิจิทัลสมาคม ผลการเลือกตั้งที่สมาชิกลงคะแนนนางสาวชุติพันธ์ได้ สามสิบเอ็ด คะแนน และดอกเตอร์ภูวิทย์ได้ ยี่สิบ คะแนน นางสาวชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์จึงได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมคนใหม่ และนับว่านางสาวชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์เป็นนายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หญิงคนที่สองของสมาคม ส่วนคณะกรรมการบริหารสมาคมนั้นจะมี ยี่สิบห้า คน โดยมาจากการเลือกตั้ง สิบสอง คน และอีก สิบสอง คนจะเป็นอำนาจของนายกสมาคมแต่งตั้ง สำหรับคณะกรรมการบริหารสมาคมที่ได้รับการเลือกตั้ง สิบสอง คน จากผู้สมัครจำนวน สิบแปด คน สละสิทธิ์ หนึ่ง คน เหลือผู้สมัคร สิบเจ็ด คน โดยผลสรุปการเลือกตั้งนายกสมาคมได้แก่ นางสาวชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์ ได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนคณะกรรมการบริหารสมาคมที่มาจากการเลือกตั้ง สิบสอง คน มีรายนามตามลำดับดังต่อไปนี้ค่ะ นายกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แก่นางสาวชุติพันธุ์ ลิมประพันธ์ คณะกรรมการบริหารสมาคมที่มาจากการเลือกตั้ง รวม สิบสอง ท่าน ได้แก่ หนึ่ง นางผ่องศรี เอี่ยมสนธิ สี่สิบ คะแนน ดอกเตอร์ภูวิทย์ ปัญญาสิทธิ์ สามสิบสอง คะแนน นางจินตนาชูชาติ สามสิบสอง คะแนน นายถวิล ปานศรี สามสิบเอ็ด คะแนน นางสาวสุพิญญา สุธาค่า สามสิบ คะแนน ดอกเตอร์วันธิดา สงขาว สามสิบ คะแนน นางสาวเจนกิจ ณัฐไทยสงฆ์ สามสิบ คะแนน นายนำชัยชนะ ดีวี ยี่สิบแปด คะแนน นายจิตรกร บัวเนียม ยี่สิบเจ็ด คะแนน ดอกเตอร์บุญชิลา ผู้ชนะจิต ยี่สิบห้า คะแนน ดอกเตอร์วิเชียร รุจิธำรงกุล ยี่สิบ คะแนน นางสาวจุฑาทิพย์ ลิ้มพงษ์ประเสริฐ สิบเก้า คะแนน นิวส์ยี่สิบสี่ เจนกิจ ณัฐไทยสงฆ์ ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณ รายงาน